หรือการ มา ทำให้จิต เกิดปัญญาคือการมาฝึกอบรมจิต นะการนั่งสมาธิ นะในการนั่งสมาธิก็ นะให้จิตเราอยู่กับอาการท้องพองท้องยุบ ท้องพองท้องยุบนะที่ ที่เกิดจากอาการของธาตุลมเรียกว่ากิตตชวายโย นะใจที่ไปสั่งอาการ ของลมให้มีการเคลื่อนไหวในขณะที่ท้องพอง ก็คือมีการ ท้องเคลื่อนไหวมีอาการเคลื่อนไหวแล้วก็ มีอาการเข่งตึง สภาพของวายโยธาตุก็คือเคลื่อนไหวเข่งตึง หรือ อาการ ผ่อนหรือเบา อันนี้ก็คืออาการของธาตุลม ที่เกิดจากลมที่ลมหายใจเข้าไปใน ร่างกายของเราเนี่ยลมหายใจเข้า เป็น เหตุนะส่วนอาการพองเนี่ยเป็นผลจาก ลมหายใจเข้าไป ส่วนลมหายใจออกทำให้ท้องยุบเนี่ย นะเป็น ลมหายใจเข้าเป็นเหตุลมท้องพองเป็นผลลมหายใจออกเป็นเหตุ ท้องยุบเป็นผลและนี่ก็คือเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันก็เรียกว่า เป็นเหตุเป็นผลเป็นญาณที่สองที่เราเข้าไปรู้นะถ้าเราเข้าไปรู้เหตุว่าอันนี้เกิดแต่เหตุอันนี้เป็นผลอันนี้ก็เรียกว่าตัวปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการภาวนาก็เรียกว่าวิปัสสนาญาณในญาณขั้นที่สองก็เรียกว่าญาณปัญญาญาณขั้นแรกก็คือการเข้าไปรู้ความเป็นรูปเป็นนามนะลมหายใจเข้า นะใจเข้าไปรู้ใจเป็นนามนะลมหายใจเข้าไปเป็นรูปอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่ารูปที่เกิดจากลมหายใจเข้า อันนี้เป็นเหตุเป็นผล